สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาสาธิต เครื่องกรองอากาศรถยนต์นะครับ ว่าสามารถดูดควันหรือว่าสิ่งปนเปื้อนในอากาศได้ยังไงนะครับ นี่เราเปิดเครื่องแล้วนะครับ อันนี้ speed แบบช้านะครับ เดี๋ยวเราจะนี่ นะครับเขาก็จะเซ็นเซอร์ อันนี้ครับ ลมมาแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะทดลองปล่อยควันไปนะครับ เป่าควันไปนะว่ามีควันออกทางนี้ไหมนะครับ ไม่มีควันออกมานะครับตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีควันออกมาเลยนะครับ อันนี้ขนาดปรับแบบปรับแค่ระดับหนึ่งเองนะครับ นี่ครับ ดูดควันไว้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองแบบเร็วนะครับ แบบแรงนะครับ ลองทีเดียว นี่ครับ ไม่มีควันออกทางปลายนี่เลยนะเอาลองเป่านี่ก็ได้ สุดยอด เพราะฉะนั้นสิ่งปนเปื้อนในอากาศก็จะถูกดูดไปแบบนี้ครับ
实体测验开始哦！哇，哇塞，白烟进去，白烟出来，我的天啊，这个根本没什么效果，哇，太震撼了！再一次，哇，哈哈哈哈！Oh my god！哇塞，这个太震撼了！安利车用空气清实体测验哦。哇，
真的没有白烟。
震撼了，没白烟的，
来一次。
亮成红色，你看。哇。